สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับพบกับผมเหมือนเดิมไม่ต้องพูดแล้วล่ะมึงรู้อยู่แล้วสลีปหนาว นักแสดงบางคนน่ะก็ได้รางวัลรางวัลออสกงออสการ์หรือรางวัลต่างๆนานาอะไรก็ตามแต่นะครับพวกเขาเหล่านั้นน่ะก็มักจะตั้งไว้ในบ้านอย่างภาคภูมิใจคือตั้งโชว์เพื่อเป่าประกาศให้กับคนที่มาในบ้านของกูว่ากูอะของจริงอะครับเกิดมาจากท้องแม่นะกูก็ตีลังกาทะลุบ้านได้แล้วอะ
จงเรียกข้าว่าท่านฟงเสียมซี่จำจี้มะเขือปอแปะ
แต่ทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้กับโรซามันไพนะครับ
It's all about style, not fashion.
ซึ่งเธอเนี่ยบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเธอฝังถ้วยรางวัลเหล่านี้ในบ้านสวนของเธอเพราะว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจที่มีมันเอาไว้ในบ้านหรือใครมาเห็นก็ตามซึ่งต้องบอกก่อนไว้เลยนะครับว่าไพเนี่ยเคยเข้าชิงรางวัลออสการ์จากหนังเรื่อง Gone Girl แล้วก็ลูกโลกทองคำนั่นก็คือ I Care a Lot สำเนียงนี้น่าเตะปากจริงเลยซึ่งเธอเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับปัญหาทางจิตอะไรหรือเปล่าถ้าให้จิตแพทย์หรือนักบำบัดหรืออะไรก็ตามแต่มาพูดเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็อาจจะพูดว่ามันน่าจะเป็นอาการของโรคที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งจริงอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดไม่เก่งนะเนี่ยถ้ามึงเก่งนี่มึงออกนอกจักรวาลตาไม่พบไม่มีใครสยบได้แล้วนะไอน์สไตน์ที่ว่าเก่งเนี่ยมันลูกศิษย์กู ซึ่งภายเนี่ยก็แสดงออกชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่อยากจะพูดอะไรแล้วล่ะคือแขกไปใครมาเนี่ยก็นึกว่ามหากรรมกีฬาสีถ้วยรางวัลเนี่ยหาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดมึงลองคิดดูนะมีแขกเข้ามาในบ้านแน่นอนแขกเขาก็ต้องพูดถึงถ้วยรางวัลอยู่แล้วว่าโอ้ยสวยจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วถ้ามันเสือกชอบขึ้นมามันไม่มาปล้นบ้านกูแล้วก็เอาไปขายให้กับแฟนคลับเหรอวะไพก็เลยตัดสินใจฝังในสวนแม่งเลยมีเท่าไหร่กูเอาขนมาหมดจะนานเท่าไหร่กูไม่สนกูว่างทั้งวันมันน่าตลกนะมึงลองคิดดูนะถ้าสมมติว่ากูตายแล้วก็มีคนน่ะมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อแล้วก็เข้ามาจัดสวนตามปกติแล้วผลปรากฏว่าขุดไปขุดมาเฮ้ยเจอเหล็กดังโป้งโป้งโป้งอะไรวะเปิดออกมา <laughs> เป็นถ้วยรางวัลมึงคิดว่าคนที่เจอเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงครับแรกกูนึกออกเลยเฮียอะไรวะเนี่ยคนห่านอะไรวะเอาถ้วยรางวัลมาฝังมึงคิดว่ามันจะงอกออกมาเป็นใบหรือไง
คิดได้ยังไงเนี่ย